สวัสดีค่ะ มาพบกับมิสหน่อยกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เป็นนักช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ฟังทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 5 เดือน 5 ทางแอปพลิเคชัน youpik เราจัดสินค้าราคาถูกมากมายหลายรายการเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่การลดราคาสินค้าราคาถูกเท่านั้น แต่เรามีความพิเศษที่มากกว่านั้นค่ะ เราให้เบิ้ลไปเลยสำหรับคนที่ทำค่าคอมได้ตามกำหนดนะคะสำหรับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วคุณโชคดีค่ะ เพราะว่าถ้าคุณแชร์สินค้าไปแล้วมีคนชอบสินค้าสิ่งที่คุณแชร์ไปนั้น แล้วคุณได้ค่าคอมถึง 500 บาท คุณก็จะได้รับค่าคอมเบิ้ลนะคะ จากแอปพลิเคชัน youpik เลยอีก 500 บาทเป็น 1,000 บาทค่ะ แล้วถ้าใครสามารถทำค่าคอมได้ถึง 700 บาท แอปพลิเคชัน youpik จ่ายโบนัสให้คุณเลยนะคะ 700 บาท ก็จะเป็น 1,400 บาทค่ะ แล้วถ้าใครสามารถทำได้ถึง 1,000 บาทนะคะ ค่าคอมมิชชั่น คุณก็จะได้รับโบนัสพิเศษจากแอปพลิเคชัน youpik ไปเลยค่ะ 1,000 บาท เป็น 2,000 บาท สุดยอดมาก มันว้าวจริงๆเลย มันว้าวสุดๆเลยนะคะ แต่เราก็มีกฎกติกาด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมีจริงๆนะคะสำหรับคนที่จะแชร์สินค้าในแอปพลิเคชัน youpik นั้น เราไม่ให้แชร์สินค้าในหมวด youpik Choice นะคะ ต้องแชร์สินค้าในสินค้าอื่นๆเท่านั้นค่ะ แล้วโบนัสนี้คุณจะได้รับอีกทีในวันที่
19 มิถุนายน พ.ศ.
ค่ะเห็นไหมคะเรื่องดีๆแบบนี้เรามีมาให้คุณเสมอๆเลยค่ะ
2564
แต่การลดสินค้าเรามีให้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น และการแชร์สินค้าและได้รับค่าคอมเบิลวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถที่จะทำได้ คุณก็ต้องทำให้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้รับเงินพิเศษจากเราไปทันที แต่ถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชัน youpik คุณต้องรีบไปโหลดเลยนะคะที่หน้า Play Store และ Apple Store แล้วใส่รหัสคำเชิญของใครก็ได้ที่แน่ๆ อย่างที่บอกค่ะมิสหน่อยเลยค่ะ 136644 ค่ะ แล้วเข้ามาจอยชอบสินค้าราคาถูกกับหน่อยนะคะ และเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย